มันไม่ยอมอัดวะ
ริวซัง เจ้าจงไปกำจัดยานที่มั่นใหม่ของกองทัพจักรวรรดิในดาวเคอร์บิน เราต้องปลดปล่อยดาวเคอร์โม
ฮึฉันก็ไม่ได้อยากทำตามที่ขอหรอกนะ แต่จะทำก็ได้ เพื่อเธอนะนะ
นี่คือยานลำใหม่ที่ฉันเพิ่งสร้างขึ้น ยานไร้คนขับ ใช้รีโมทอันนี้ในการควบคุม ที่จริงมันสามารถบรรทุกคนได้ประมาณสามคนน่ะนะ
อืม แล้วมันใช้เชื้อเพลิงอะไรในการขับเคลื่อนล่ะ
อืม ไม่รู้สิ น่าจะใช้เชื้อเพลิงเหลวกับออกซิไดซ์ละมั้ง
เฮ้ยเฮ้ยเธอเป็นคนสร้างมันนะ เธอต้องบอกฉันมาทุกอย่างเกี่ยวกับยานลำนี้ ถ้าเกิดฉันตายขึ้นมาขณะขับยานเธอจะทำยังไง
โอ๊ ยก็บอก โอ๊ย ก็บอกว่ามันเป็นยานไร้คนขับไง งานก็ด่วน เวลาทำยานก็มีแค่สองชั่วโมง เสร็จสมบูรณ์ก็ดีขนาดไหนแล้ว เรื่องมากจริงๆ
A few days later.
ฮานริวมันไม่เสี่ยงไปหน่อยเหรอกับการเอายานมาจอดใกล้ฐานทัพจักรวรรดิ
ฮึมเชื่อฉันสิพัดฉันน่ะมือโปร
ฮานริว ฉันเจอปัญหาที่ยานแผนล่มแน่
ว่าไงนะ โอ้ย
ๆ เมื่อกี้นายทำอะไรลงไปน่ะ
เฮ้ย ฉันก็ไม่รู้ใช้วิธี
ทำไมยานมันขึ้นไป
ฉันก็ไม่รู้วิธีใช้เหมือนกันนะ
โดนองค์หญิงด่า โดนองค์หญิงด่าแน่ๆ เพราะนายคนเดียวฮานริว
เฮ้ย
บ้าเอ้ย
มันต้องได้นะ มันต้องได้นะ ไปเลย
แผนสำเร็จไหม ฮานริวตอบข้าสิว่าแผนมันสำเร็จไหม
แบบนี้นะว่าแผนสำเร็จแล้วหรอมั้งข้ามันน่าจะสำเร็จแล้วนะ
ตีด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 
ขอบคุณเจ้ามากฮาริว